สวัสดีครับผมชาว COR เอาใหม่ สวัสดีครับผมชาว CRU MOTO นะครับ CORU เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งเรือแล้วก็ไปกินโจ๊กแหลมแท่นกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาไว้พายนะครับ เอาไว้ตีหัวปลานะครับ
อยากกินโจ๊กก็เลยชวนเพื่อนมานั่งเรือไปกินโจ๊กที่แหลมแท่นกัน
ตรงนี้คือดงที่อยู่ของค้างคาวแม่ไก่นะครับ อ๋ออันนี้เพิ่งเคยเห็นป้ายจากฝั่งนี้เนี่ย เป็นป้ายบางแสนเขาสามมุกนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับผมชาว CRU MOTO นะครับวันนี้มากันอีกแล้วนะครับ พวกเรานะครับไม่ได้มาแว้นกันนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาล่องเรือกันนะครับนั่งเรือเที่ยวนะครับจากตัวเมืองชลบุรีนะครับไปจนถึงแหลมแท่นที่บางแสนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะนั่งเรือแล้วก็ไปกินโจ๊กแหลมแท่นกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าระหว่างทางเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้เรามาขึ้นเรือที่ซอยคลองอีรัตนะครับอยู่แถวๆฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนชนชายนะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือแล้วนะครับเป็นเรือแบบนี้นะครับเป็นเรือหาปลาเลยนะครับเป็นเรือแบบประมงท้องถิ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเย่ อันนี้คนคัดหัวเรือเรานะครับนี่พี่ต้าเรานะครับนั่งอยู่ อันนี้ไม่ได้เอาไว้พายนะครับเอาไว้ตีหัวปลานะครับเจอปลาโดดตีแม่งเลยตอนนี้เรากำลังเดินทางแล้วนะครับโอ้โหตีโค้งที ครับถ้าเราออกมาจากตรงนี้นะครับ มันก็จะมาทะลุกับสะพานเลียบชายทะเลนะครับเป็นสะพานสร้างใหม่ของจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับปกติตรงนี้เราก็จะขับรถผ่านกันประจำนะครับ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนจากขับรถมาเป็นนั่งเรือแทนนะครับ นั่งเรือลอดใต้สะพานนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตบรรยายสักนิดหนึ่งนะครับคือที่มาที่ไปของการนั่งเรือเล่นในทริปนี้นะครับ ก็คือว่าจู่ๆเพื่อนวีเนี่ยเขาก็เกิดอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาว่า ถ้าเราท่องเที่ยวบางแสนโดยไม่เดินทางด้วยการขับรถ แต่เปลี่ยนเป็นการนั่งเรือล่องทะเลไปแทนมันจะเป็นยังไง สะดวกหรือเปล่าใช้เวลานานแค่ไหน สนุกไหมปลอดภัยไหมเหมาะกับทุกคนทุกเพศหรือเปล่า เผื่อว่ามันอาจจะกลายเป็นสไตล์การท่องเที่ยวแนวใหม่ในอนาคตก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เพื่อนวีก็เลยชวนเพื่อนๆกลุ่ม CRU MOTO มาลองนั่งเรือจากตัวเมืองชลบุรีเลียบชายหาดทะเลไปเรื่อยๆ ผ่านอ่างศิลา เขาสามมุก แล้วก็ไปตบท้ายด้วยการไปกินโจ๊กอร่อยๆ กันที่แหลมแท่น ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะครับเราก็ใช้บริการจากเรือของชาวประมงพื้นบ้านแถวๆโซนเมืองใหม่ ซึ่งมันก็อาจไม่ได้สะดวกสบายอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าไม่ใช่เรือสำหรับใช้โดยสารโดยตรง ดังนั้นการนั่งเรือในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่ายังอยู่ในขั้นทดลองเท่านั้นนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศการเที่ยวบางแสนแบบใหม่ จากการขับรถมาลองนั่งเรือกันดูบ้างแล้วกันนะครับ ผู้ใหญ่ไหนคุยกันหน่อยครับทำไมวันนี้เราถึงมาล่องเรือกันที่นี่ครับ
อยากกินโจ๊กก็เลยชวนเพื่อนมานั่งเรือไปกินโจ๊กที่แหลมแท่นกัน
นะครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าทีมงานนะครับ ที่มาด้วยกันวันนี้นะครับ แป๊บๆจะถึงอ่างศิลาแล้วนะครับ ข้างหน้าโอ้โห เป็นโรงเรียนอ่างศิลานะครับ เห็นอาคารโรงเรียนมาแล้วนะครับ เลยไปด้านหน้านู้นนะครับ ก็น่าจะเป็นสะพานปลานะครับ อ่างศิลาเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะแวะกันดีหรือเปล่าแต่ใช้เวลาไม่นานครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 20 นาทีนะครับ จากท่าเรือเมื่อกี้นี้นะฮะตรงนี้คือดงที่อยู่ของค้างคาวแม่ไก่นะครับ สังเกตให้ดีใครที่ผ่านมาอ่างศิลาช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ6โมงเย็นเราจะเห็นค้างคาวแม่ไก่เนี่ยบินจากแถวๆนี้นะครับ ไปจนถึงแถวชายทะเลอ่างศิลานะครับ วันนี้เพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้เองนะครับ ว่าพวกค้างคาวแม่ไก่ที่เราเห็นทุกวันตอนเย็นๆนะครับมันมาอยู่แถวนี้นี่เองนะครับเกาะอยู่ตามต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ
ถ้ามากินยากนี่ลำบากนะ
นี่ครับคือค้างคาวแม่ไก่นะครับ เป็นรังค้างคาวแม่ไก่นะอยู่แถวนี้หมดเลยเนี่ยพอเรือเราเข้ามาใกล้ มันก็ตกใจนิดหน่อย
เฮ้ยมันมีเวิร์กตรงนี้อีกที่เราดูจากข้างนอกอ่ะ
ที่มันเป็นต้น โกนๆนะอันนั้นน่ะเต็มเลย
มันอยู่ตรงนู้นนะเยอะเนี่ยนอนอยู่
ลองข้างหลัง ตรงนี้เรากำลังจะผ่านตึกแดงนะครับผมตึกแดงของอ่างศิลานะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์คของอ่างศิลานะครับเป็นสถานที่ยอดฮิตในการมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับใครที่จะแต่งงานมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่ได้นะครับสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ก็มาถึงเขตอ่างศิลาแล้วนะครับตรงนี้เป็นโรงเรียนอ่างศิลาแล้วก็ตรงนี้เป็นสะพานปลาอันใหม่นะครับที่เพิ่งจะทำเสร็จจริงๆแล้วน่าจะได้กำหนดการเปิดแล้วล่ะแต่ว่าติดโควิดพอดีเขาก็เลยปิดอยู่นะครับตอนนี้ ตรงนี้เรากำลังจะผ่านวัดโกพุทธนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมากๆเลยนะครับผม
My grandfather and me, around Nassau town we did roll, drinking all night,
Drinking all night,
got into a fight.
got into a fight.
Well, I feel so break up, I wanna go home.
I want
ตอนนี้เรามาถึงเขาสามมุกแล้วนะครับผมเป็นอีกหนึ่งสถานที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของบางแสนนะครับใครที่มาเที่ยวบางแสนจะต้องมาแวะมาไหว้เจ้าแม่สามมุกที่นี่นะครับนั่นแสดงว่าตอนนี้เราเริ่มเข้าเขตบางแสนแล้วนะครับเลยจากเขาสามมุกตรงนี้ไปก็จะเป็นแหลมแท่นแล้วนะครับเรามีคนตกปลาอยู่นู้นด้วยนะครับเราเข้าไป
I wanna go home.
Why don't you let me go home?
Well, I feel so break up, I wanna go home.
I want to go.
First mate, he got drunk.
อ๋ออันนี้เพิ่งเคยเห็นป้ายจากฝั่งนี้เนี่ยเป็นป้ายบางแสนเขาสามมุกนะครับจุดนี้เราเคยมาถ่ายรูปกันตอนขี่มอเตอร์ไซค์มาตอนนู้นตอนนี้เรากำลังผ่านเรดเทปคาเฟ่กับยูมาเล่นะครับด้านหลังฝั่งที่ติดทะเลนะครับมองจากฝั่งนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเห็นพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังโอ้สุดยอด
Well, I feel so
เอาข้างหน้าเราตอนนี้เป็นแหลมแท่นแล้วนะครับเราเริ่มเห็นอาคารคอนโดหัวเรือนะครับเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งของแหลมแท่นนะครับแต่ว่าตอนนี้เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
See how the
ร้านโจ๊กร้านนี้นะพี่นะให้กินโจ๊กร้านไหนดีร้านตรงวงเวียนนะอร่อยกว่านะ
มีวงเวียนกับ sixoclock อ่ะ เราขึ้นจากเรือแล้วนะครับมาที่แหลมแท่นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวกำลังจะไปร้านโจ๊กครับเดี๋ยวจะไปร้านไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นไงครับพี่สน
ครับ
เมาเรือป่ะเมื่อกี้
มานิดหน่อยครับ
นั่งนิ่งเงียบเลยฮะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Six O'Clock แล้วนะครับเป็นร้านอาหารเช้าประจำบางแสนนะครับใครมาที่นี่ก็ต้องแวะมากินข้าวกันที่นี่นะครับตอนเช้ามีโจ๊กมีไข่กระทะนะครับวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันอาทิตย์นี้มีพี่โน้ตมาสมทบด้วยนะครับพี่โน้ตเพื่อนตัวเฮียประจำกลุ่มนะครับตัวเฮียแปลว่าพี่ชายคนโตใช่ใช่
ไม่น่าใช่นะ
ใช่ใช่ใช่
ความหมายมันตัวอย่างอื่นนะ
เพื่อนโน้ตขับรถมานะครับขากลับบอกว่าเดี๋ยวจะให้โน้ตลงเรือแทนเดี๋ยวพวกเราจะขับรถพี่โน้ตกลับแทนนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวเช้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินทางกลับกันขากลับก็กลับทางเดิมนะครับพี่โน้ตมีอะไรจะพูดกับกล้องไหมครับลูกไม่ให้คุยครับลูกบอกอย่าไปยุ่งกับมันเอามีโจ๊กมาอีกครับเอาโจ๊กครับของใครบ้างเหมือนกันหมดปะ
หมดกันเหมือนกันหมดเหมือนกันหมด
โอเคเฮ้ยมันไม่มีที่วางแล้ววะ อ่ะเดี๋ยวเราลากันไปด้วยโต๊ะตรงนี้เลยนะครับคลิปหน้าจะไปไหนกันเดี๋ยวว่ากันใหม่แล้วเจอกันครับผมติดตามตอนต่อไปเย่ ไม่มีใครคุยกับกล้องเลย โต๊ะไม่มีที่วาง มีขากลับนะครับ ขากลับขึ้นแม่งโคตรแรง เออเออ เออ โอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห เปียกข้างหลังเป็นไงบ้าง จะเหลือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย